เท่าที่ผมเห็นแล้วในเหรียญไทยไม่เคยมีนะมีเหรียญที่เป็นเหรียญเหรียญเดียวนะที่เป็นรูปแบบนี้ ที่มีหูอยู่ข้างบนเท่าที่เคยเห็นเคยไปในอิตาลีเนี่ย เหรียญที่ระลึกของอิตาลีทำแบบเนี้ย หูเนี่ยถ้าจะเป็นหูกลมแบบปกตินะทำหูเหลี่ยม ข้างบนเป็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 นจูแบบนี้นะ ผมเชื่อว่าเหรียญเนี่ยน่าจะทำในในอิตาลีนะ ผู้ปั้นแบบก็ขอขอเดาไว้เลยว่าเป็นดูจากฝีมือดูจากงานที่ออกมาแล้วน่าจะเป็นของอาจารย์ศิลป์ปริศรีแน่นอนนะ เราจะมาพูดถึงเหรียญสำคัญเหรียญเหรียญหนึ่งนะฮะซึ่ง เป็นเหรียญที่ในวงการของ ของช่างนะฮะนับถือท่านว่าเป็นสมเด็จครูของเราช่างไทยนะฮะก็คือเหรียญงานพระเมรุท้องสนามหลวงสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ครับ ซึ่งเป็นเหรียญเล็กๆนะฮะซึ่งด้านหน้าจะเป็นเป็นพระรูป ของพระองค์ท่านนะฮะแล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นตราลักษณะเนี่ยฮะคือเป็นรูปคล้ายๆตัวนอนหนูนะซึ่งใช้ผู้กันแต้มฮะแต้มไปสี่จุดเนี่ยแล้วก็เป็นรูปคล้ายๆตัวนอนหนูแล้วก็มีล้อมรอบด้วยหัวใจนะครับ ซึ่งซึ่งตราเนี่ยเรา จะใช้ชื่อว่าตรานอเทียนศิลป์นะฮะ ตอนนี้เราจะพูดถึงคำว่านอเทียนศิลป์นะเป็นชื่อเรียกฉายาขององค์ท่านในสมัยโบราณนะซึ่ง ในยุคนั้นเนี่ยยังมีโรงบ่อน หวยกอขออยู่นะฮะ หวยกอขอก็คือหวยที่เป็นลูกตัวหนังสือ กอไก่ขอไข่จนถึงตัวหลังๆเนี่ยฮะบ่อนพวกนี้ก็จะมีมีการให้ราษฎรมาแข่งเป็นการพนันนะฮะแล้วก็ มีตัว ออกเป็นลูกตัวกอไก่ขอไข่ขอขวดอะไรพวกนี้ฮะก็ หวยกอขอเนี่ยจะมีตัวอักษรโดยใช้ใช้ใช้ตัวอักษรไทยนะตัวอย่างกอไก่ขอไข่ขอขวดแล้วก็มาจะถึงนอนหนูนะแล้วก็ตัวออ่างอะไรพวกนี้ด้วยนะพอพึ่ง ก็จะมีฉายาเรียกฉายาเนี่ยจะเป็นชื่อฉายา ซึ่งจะไปโยงกับทางด้าน ทางด้านจีนนะฮะก็คือตัว บุคคลในประวัติศาสตร์ของจีนนะยกตัวอย่างนะ อย่างตัวกอไก่นะ เป็นตัวหวยกอไก่นะจะใช้ว่าก กอสามหวย กอไก่คือเป็นกอไก่ไทยนะแล้วก็ ชื่อสามหวยจะเป็นชื่อของของคนจีนที่อยู่ใน ในเอกสารประวัติศาสตร์ของจีนนะ กอสามหวยขอห้วยโป๊นะไล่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 มาจนถึงนอนหนูนะฮะ นอนหนูเนี่ยนอนหนูก็จะเป็น นอเทียนศิลป์นะฮะเทียนศิลป์นี่จะมีเป็นแค่จะเป็นหลวงจีนอะไรสักอย่างนะฮะ ซึ่งซึ่งมีชื่อเสียงในสมัยโบราณนะ ก็จะใช้เป็นตัวหวยว่านอเทียนศิลป์นะอันนี้เป็นเป็น ที่มาของคำว่านอเทียนศิลป์นะแต่ว่าพวกท่านเนี่ยคงไม่ได้เล่นการพนันนะแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ย เป็นสิ่งสะท้อนว่าในสมัยที่ตั้งชื่อพระองค์ท่านว่า นอทินศิลป์แสดงว่าย้อนยุคนั้นยังมีการเล่น หวยกขออยู่นะครับ อันนี้อันนี้ซึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวท่านนะแต่ว่าบังเอิญเนี่ย คนเขาโยง สัญลักษณ์ของท่านเนี่ยมามาเป็นมาเป็นตัวหวยซึ่งซึ่งลักษณ์สัญลักษณ์ของพระองค์ท่านเนี่ยอันนี้นะฮะ เป็นรูปนอนหนูแล้วอยู่ในดวงใจนะแล้วก็เราจะใช้ชื่อว่านอจินศิลป์จะใช้ เป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นะครับซึ่งซึ่งพระองค์จะใช้สัญลักษณ์เนี่ย ใน งานออกแบบของพระองค์ท่านนะโดยเฉพาะงาน ออกแบบพวกตาลปัตรนะฮะ พัดรองต่างๆที่เป็นที่ระลึกของของเจ้านายของข้าราชการ ที่ขอให้พระองค์ท่านได้ออกแบบให้นะฮะยกตัวอย่างเนี่ย อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าพัดรองงานหกสิบพรรษาห้ารอบของ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ซึ่งก็จะเป็น ด้านหน้าก็จะเป็น พระคาถานะสัพพะปาปัสสะกรนัง กุลัสสะสัมปทานะสุจริตปริโยธาปนังและเอ ตังพุทธศาสนังนะซึ่งแปลว่า ไม่ทำบาปนะฮะ บรรทัดบนแปลว่าไม่ทำบาป บรรทัดที่สองเนี่ยก็ให้ทำความดีนะครับ บรรทัดที่สามคือหมายความว่า ให้ทำจิตใจให้ผ่องใสนะ ทั้งสามประการเนี่ยจะเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา อันนี้อันนี้เป็นเป็นคติธรรมใน พัดรองของกรมพระยาดำรงท่านพระชนมายุหกสิบพรรษานั้นในปีสองพันสี่ร้อยสิบห้าพระองค์ประสูติในปีสองพันสี่ร้อยห้านะครับแล้วก็ ครบหกสิบพรรษาปีสองพันสี่ร้อยหกสิบห้านะครับ แล้วก็มีตราสัญลักษณ์นอชินศิลป์นะซึ่งเป็นตราประจำพระองค์ของ สมเด็จกรมพระยาอเนศรานุวัติวงศ์นะครับ ซึ่งผลงานทางด้านทางด้านการออกแบบพัดรองของท่านนั้นเยอะมากนะครับต้อง บอกว่าในหนังสือตาลปัตรพัดยศหลายๆ หลายๆเล่มเนี่ยได้มารวบรวมเอาไว้นะ ซึ่งแต่ละรูปเนี่ยมีการ แสดงถึงถึงพระสัญลักษณ์อะไรยกต่างๆยกตัวอย่างเนี่ย ก็คือของพระเจ้ากาญจนากรนะฮะเป็นอักษรย่ออะไรต่างๆ พัดของกรมหลวงสงขลานครินทร์นะ แล้วก็ พระปิตุฉานะก็มีรูป เอ่อเนี่ยฮะ เจ้าฟ้าอนุรังสีนะฮะก็เนี่ยจะเป็นเป็นผลงานอันนี้ เป็นงาน ที่ท่านออกแบบคู่กับ หม่อมเจ้าอิทธิเทพสรรปรีดากรนะครับเป็นเป็นพัดรองของงานสมัยของรัชกาลที่หกนะครับงานพระเมรุรัชกาลที่หกปีสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะครับ เอ่ออันนี้ ต่างๆนะอันนี้ของเจ้าฟ้าสุธาทิพยรัตน์นะฮะ ซึ่งซึ่ง ยังมีมากมายนะฮะและมีอะไรหลายๆอย่างที่ ที่ นะฮะอันนี้จะเป็นหงส์กำเปลวนะครับ งานสามรอบของรัชกาลที่หก นะครับพัดเป็นอะไรนะครับอันนี้เยอะแยะเลยนะแล้วมีพัด หมูฟู่นะฮะ และเป็นผลงานของพระองค์ท่านทั้งหมดเลยนะครับซึ่งซึ่ง จัดพิมพ์อยู่ในหนังสือ เล่มนี้เป็นส่วนใหญ่นะตาปัดพัดยศเนี่ย แล้วก็อันนี้คือผลงานของของพระองค์ท่านนะแล้วก็อันนี้นะครับ ซึ่ง นอกจากงานงาน ออกแบบพัดรองแล้วพระองค์ท่านยัง ยังได้ออกแบบ อนุสาวรีย์แล้วก็วัดวารามแล้วก็ออกแบบงานพระเมรุต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งซึ่ง ในวงการช่างเนี่ยจะยกย่องท่านพระองค์ท่านว่าเป็นเป็นสมเด็จครูนะครับ หมายความว่า ท่านฝีมือของท่านเนี่ยต้องบอกระดับเทพจริงๆนะแล้วก็ ผลงานที่ปักเป็นพัดรองเป็นอะไรออกมาแล้วต้องบอกว่าสวยสวยสมมากซึ่งจะสามารถที่ไปชมได้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแล้วก็ ในพิพิธภัณฑ์ของหลายๆวัดยกตัวอย่างวัดบวรแล้วก็วัด วัดโพนะวัดโพก็วัดพระเชตุพน นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีที่วัดราชบพิตรด้วยนะ มีหลายๆพิพิธภัณฑ์ที่ที่รวบรวม ตาปัด พัดรองซึ่งเป็นผลงานขององค์ท่านนะเพราะนอกจากนี้ก็ยังมียกตัวอย่างอนุสาวรีย์ที่ยอดฟ้านะ เอ่อก็เป็น ผลงานขององค์ท่านเช่นเดียวกันนะแล้วก็ มีหลายหลายแห่งมากอย่างวัดเบญจมบพิตรเนี่ย ที่ตอนสร้างตอนสมัยปลายรัชกาลที่ห้านี่ก็เป็นเป็นผลงานการออกแบบขององค์ท่าน ด้วยนะครับ ผลงานการออกแบบขององค์ท่านตั้งแต่โบราณมา รัชกาลที่ห้ามาจนถึงยุคหลังๆเนี่ย ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากนะถึงในปีพศ สองพันห้าร้อยหกนะวันประสูติของท่านวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหก เนี่ย องค์การ UNESCO นะฮะของสหประชาชาติได้ยกย่องพระองค์ท่านเป็น บุคคลสำคัญของโลกเป็นนับได้เป็นเป็นเป็นพระองค์ที่สองของของไทยนะครับพระองค์แรกก็คือ กรมพระยาดำรงราชานุภาพซึ่งเป็นพระสหายเป็นพระองค์ที่ที่ท่านสนิทมากคงมีพระนิพนธ์สารสมเด็จเป็นจดหมายตอบโต้กันไปมานะฮะก็ เป็นพระสนิทสนมด้วยกันมากนะครับเป็นเป็นผู้มี ความสำคัญของโลกจาก UNESCO ทั้งสองพระองค์นะครับ ต้องถือว่าเป็นเกียรติของประเทศไทยมากที่มีบุคคลที่สำคัญเช่นนี้และก็ผลงานที่พระองค์ท่านได้สร้างไว้สร้างสรรค์ไว้ระดับเทพนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้จริงๆเพราะว่าการออกแบบผลงานที่ออกมานี่สวยจริงๆนะสวยจับใจ มองทีไรก็มีความสุขนะฮะเรามองเห็นศิลปะไทยซึ่งไม่เหมือนใครเขาเนี่ย แล้วมันสวยงามเนี่ยทำให้เราจิตใจระเบิกบานภูมิใจใน ในในชาติของเราผู้ที่มีความสามารถและก็ศิลปะไทยที่ ที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ของเราเองแล้วก็มีเป็นใครเหมือนและไม่มีไม่เหมือนไม่ได้เหมือนใครด้วยครับ สำหรับเหรียญเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะเป็นตรานอเทียนศิลป์นี่แหละ แล้วก็มีตัวอักษรตัวหนังสือนะ ปี สองพันสี่ร้อยหก นะครับ และอีกด้านหนึ่งก็เป็น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะซึ่งเป็นปี สิ้นพระชนม์องค์ประสูติวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยหก นะครับแล้วก็สิ้นพระชนม์ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ วันที่ สิบ มีนาคมนะครับสำหรับงานพระเมรุของท่านเนี่ยจัดอยู่ที่ ท้องสนามหลวงนะถือว่าเป็นเป็นเกียรติประวัติอย่างอย่างอย่างสูงนะครับของของเจ้านายท่านเจ้าฟ้าด้วยครับ แล้วก็ ในคราวนั้นนั้นมีการ ผลิตเหรียญนะฮะซึ่งเป็นเหรียญที่ว่าเนี่ยนะ แล้วก็ด้านบนก็มีหูนะฮะหูแบบสำหรับ ใส่หัวห้อยนะครับ ลักษณะ หูที่เป็นรูปแบบ โค้งแบบ จั่วบนเนี่ย เท่าที่ผมเห็นแล้วในเหรียญไทยไม่เคยมีนะมีเหรียญที่เป็นเหรียญเหรียญเดียวนะที่เป็นรูปแบบนี้ ที่มีหูอยู่ข้างบนเท่าที่เคยเห็นเคยไปในอิตาลีเนี่ย เหรียญที่ระลึกของอิตาลีเนี่ยจะใช้ทำแบบเนี้ยนะคือว่าเป็นเหรียญอย่างเงี้ยแล้วก็เหรียญ หูเนี่ยถ้าจะเป็นหูกลมแบบปกตินะทำหูเหลี่ยม ข้างบนเป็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 นจู่แบบนี้นะ ผมเชื่อว่าเหรียญเนี่ยน่าจะทำในในในอิตาลีนะ ผู้ปั้นแบบก็ขอขอเดาไว้เลยว่าเป็น เป็นดูจากฝีมือดูจาก งานที่ออกมาแล้วน่าจะเป็นของอาจารย์ศิลป์ปริศรีแน่นอนนะท่านน่าจะเป็นผู้ปั้นแบบเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ย พระยาฤทธิ์เนี่ยเป็นที่นับถือของของ อาจารย์ศิลป์ปริศรีเป็นอย่างมากนะ แล้วก็ท่าน ศรัทธาในผลงานของพระองค์ท่านมากนะ ก็น่าจะทำในอิตาลีนะครับแล้วก็สำหรับเหรียญเนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วเราจะเจอแต่เหรียญทองแดงนะครับ เหรียญทองแดงออกสีทองแดง แต่ว่าเท่าที่ได้สัมภาษณ์กับ ทายาทซึ่งเป็นเป็นเป็นรุ่นหลานของ ของสมเด็จท่านสมเด็จครูเนี่ย ท่านท่านบอกว่า มีเหรียญเงินด้วยนะฮะ เหรียญเงินเนี่ยจะทำประมาณยี่สิบเก้าเหรียญนะเท่าที่มีข้อมูลอยู่นะ ยี่สิบเก้าเหรียญที่ทำงานพระเมรุของพระองค์ท่านเนี่ย ทำทั้งหมดยี่สิบเก้าเหรียญนะฮะซึ่ง ประธานให้ โอรสธิดาของของพระองค์ท่านนะครับ สำหรับงานพระเมรุท้องสนามหลวงครั้งนั้นเนี่ยนอกจากเหรียญแล้วก็ยังมี พัดรองนะฮะ พัดรองก็คือพัดอันนี้ซึ่งเป็นรูปกานอเทนศิลป์นะฮะ นอเทนศิลป์นะฮะแล้วก็ มีด้ามนะฮะแล้วก็ที่นมพัดเนี่ย จะมีนะฮะตัวอักษรบอกว่างานพระเมรุท้องสนามหลวงนะครับกรมยานริศรานุวัติวงศ์ สองสี่ศูนย์หก ถึง สองสี่เก้าศูนย์นะฮะแล้วก็ด้านบรรทัดล่างเนี่ยบอกว่า พระเมรุท้องสนามหลวง ส องสี่เก้าสาม นะครับเป็นเป็นเป็นปีที่ที่ รัชกาลที่เก้าบรมราชาภิเษกครับคือคืองานเนี่ยจะ เป็นงานเมนซึ่งซึ่งซึ่ง ได้ทำก่อนที่จะจัดงานบรมราชาภิเษกอยู่สักมาสองเดือนนะฮะ อันนี้ก็นำมานำมาเสนอให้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 ทราบนะครับ ว่าพวกท่านมี มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ไทยมากแล้วก็ ตลอดเวลาที่ท่านรับราชการเนี่ยท่านมีผลงานต่างมากมายนะไม่ได้ยุ่งนิ่งเฉยเลยแล้วก็ ผลงานที่ออกมาแต่ละอย่างนี่ต้องบอกว่าเป็นที่สุดของของที่สุดของของยอดฝีมือไทยเลยนะครับสำหรับ ตาเครื่องหมายสัญลักษณ์พระองค์นะครับ จะจะใช้ชื่อว่านอเทนสินนะฮะก็ก็เป็นพระฉายาท่านเองแต่ว่า พอยุคหลังเนี่ยจะ มีคนจะเรียก ตาสัญลักษณ์นี่อีกแบบนึงนะฮะเป็นเป็นแบบใหม่ บอกว่าเป็น ตานอนในดวงใจ นะฮะคือเป็นนอนหนู อยู่ในหัวใจนะฮะ ซึ่งซึ่งติดแปลกมาจากที่เรียกกันสมัยโบราณว่าตานอเทนสินนะซึ่งอันนี้เป็น อยู่ในหนังสือ ศิลปากรนะฮะเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกซึ่งปีนั้นจะครบพระองค์ท่านมี พระชนมพรรษาครบหนึ่งร้อยปีนะ ซึ่งเป็นปีที่ UNESCO จะประกาศว่าท่านพระองค์ท่านเป็น บุคคลสำคัญของโลกนะครับ วันนั้นนำหนังสือที่ดีมากๆนะครับเหรียญไทยนะเป็นซึ่งเป็นเหรียญทองคำในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งรวบรวมเหรียญทั้งหมดประมาณแปดร้อยกว่ารายการเป็นเหรียญทองคำล้วนๆนะฮะ แล้วก็แต่ละเหรียญเนี่ยเราก็จะมีรายละเอียดนะเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลต่างๆลงไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญเหล่านี้ก็จะประกอบด้วยเหรียญที่ระลึกเหรียญกษาปณ์ และเครื่องต่างๆนะครับครอบจักรวาลที่ สร้างขึ้นในช่วงสมัย รัชกาลที่เก้านะครับ ที่สร้างมาแต่ละเหรียญจะสร้างขึ้นด้วยความศรัทธานะครับ สร้างขึ้นด้วยวโรกาสต่างๆในในการครองราชย์นะครับเป็นวัตถุมงคลรวบรวมมาอยู่ในนี้นะครับแปดร้อยกว่ารายการนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่รวบรวมเอาเอาจิตวิญญาณของ ของแต่ละเหรียญเนี่ยซึ่ง มีการทำพิธีใหญ่ๆต่างๆนะครับซึ่งประกอบด้วยศิลปะต่างๆโดยใช้ช่างที่มีฝีมือชั้นเยี่ยมของประเทศนะฮะถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่เอื้อมถึงเหรียญตัวเหรียญได้แต่ว่าเรามีภาพที่ชัดแจ๋วของ เหรียญแต่ละเหรียญเหรียญนะฮะ ไว้มาให้ท่านดูได้ได้ศึกษาอยู่ในนี้และมีทั้งหมดนะครับถือว่าเป็น encyclopedia ได้นะครับในการที่จะค้นคว้าเรื่องเหรียญทองคำทั้งหมดนะฮะอยากจะให้หนังสือเล่มนี้อยู่ในมือของท่านทุกคนนะครับขอเชิญท่านที่สนใจนะครับมาเป็นเจ้าของหนังสือที่มีคุณค่าสูงเล่มนี้นะครับ